เออนัดน้องๆเพื่อนๆไปเก้าโมงครึ่ง ยังไงครับนิกกี้ อ่า
พบกับพวกเราช่องโบ๊ะบ๊ะ
งับ
อืม นี่ นะฮะ อืมกินดี
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
ว้าว อ่ะโอเค จะหมดแล้ว โอ้โห
หมดแล้ว แน่นสุดๆ
As these seasons keep on changing, life goes on and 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 on. Yeah, yeah, yeah.
เออ นัดน้องๆเพื่อนๆไปเก้าโมงครึ่งสิบโมงแล้วจ้ายังไม่มา ขอบคุณมากก็นั่งรอคุณคุณเขาต่อไปนะ เฮ้ย ฝนก็ตั้งเขาว่าจะตกอืม ดีมาก โอเคเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆมานะครับยังไงครับนิกกี้
ดีครับ
เกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดปัญหานิดหน่อยครับช่วยแม่รดน้ำต้นไม้
โอ้โห
<laughs> รอไปก่อนครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องโบ๊ะบ๊ะนะ <laughs>
เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องชาวดาวอังคารทุกท่านนะครับเอา
สวัสดีครับพี่น้องชาวดาวอังคาร พบกับพวกเราช่องโบ๊ะบ๊ะ
อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ
ถึงเวลาอีกแล้วนะพี่
ถึงเวลาอีกแล้ว
ที่เราจะออกหากิน
เตรียมท้องไว้รอเลยตั้งแต่เช้า
โอ้ยังไม่ได้กินแรงแต่เมื่อคืนเนี่ย
ขี่มาสองรอบอะไรเนี่ย
<laughs> คือวันนี้ก็เป็น อี พี สองแล้ว
อี พี สอง
ที่เราจะออกไปหากินที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่แหละ
ใช่วันนี้เราจะไปร้านอะไรกัน
วันนี้เราจะไปร้านอาหารตามสั่งซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าคนเป็นคนชอบกินอาหารตามสั่งอาหารทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรากับข้าวผมว่าก็ไม่แพ้กับร้านอื่นๆเลย
อ่า อ่า โอ้โหเด็ดอันนี้เด็ดอันนี้กินกินมาสองรอบสามรอบแล้ว
หมายถึงกับข้าวเด็ด
คนขายอะไรเนี่ย
อ้าว
โอ้
แต่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคน
อ่า
นะฮะ
วันนี้
เรามีพี่ชายสุดหล่อของเรามาด้วยนะครับ
คุณต๊อบครับเจ้าของเพจ
ซี ยู Photo ครับ
ถ้าคนเป็นคนชอบขับรถแล้วหรอก็หรือเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพแล้วหรอก็ นี่เลยเพจ ซี ยู Photo เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงตรงตรง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนั้น <laughs> สามารถติดต่อช่างภาพได้นะครับผมจริงๆพวกเราก็ว่างนะถ้าถ้าเราไม่ว่างรายการนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับขอขอบคุณนะครับความว่างของพวกเรานะ
ครับ เดี๋ยวก่อน โอเคพร้อมยัง
เดี๋ยวขอเวลาเราเตรียมตัวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยครับไป ตอนนี้ก็มาถึงร้านนี่เลย
ถูกใจฮะ
เปิดมานานแล้วนะครับเปิดมานานใช่ครับ
เปิดมานานแล้วใช่ไหมเออ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนจะได้ได้ยินนะฮะ
อ่ะใช่จะได้ยินถอดแมสดีกว่าโอเค ถึงเวลานะฮะที่เราจะเข้าไปสั่งอาหารกินครับจะดูกันว่าวันเนี้ยกับข้าวที่เราสั่งมาจะมีความน่ากินและความอร่อยมากขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันข้างในนะครับ
อ่า
นี่ มีข้าวปลาทับทิมทอดกระเทียมบวกไข่ดาวนะครับต้มยำทะเลน้ำข้นข้าวกะเพราหมูสับข้าวกระเพราเนื้อมักกะโรนีหมูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับอาหารที่สั่งมาทั้งหมดจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอชมกันอีกสักครู่เดียวนะครับผม ตอนนี้เราก็รอกับข้าวของเรานะฮะมากันแล้วนะครับกับกับข้าวของเรานะครับโอ้โหมีข้าวผัดไข่นะครับมักกะโรนีนะครับต้มยำทะเลน้ำข้นข้าวปลาทับทิมทอดกระเทียมกับไข่ดาวของพี่ต๊อบนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับอาหารของเราที่สั่งมาเนี่ยคือยังไม่ครบนะครับเหลือผัดกะเพราคุณผู้ชมหิวกันแล้วละสิโอ้โห คือไม่ใช่แค่คุณผู้ชมหิวนะผมก็หิวแล้วเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะเราจะกินดูซิว่าวันนี้เราจะกินหมดกันไหมครับแล้วก็ค่าเสียหายจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการกินข้าวกันเลยครับ เป็นไงครับพี่ต๊อบรสชาติเป็นไง
อร่อยเนาะนุ่มมากครับไม่เหนียวเท่าไหร่กินแล้วพอดีอร่อยครับผม
งับ อืม สุดยอด
มาอีกแล้ว
กะเพราเนื้ออืม อืม กลมกล่อม
อืม
รสชาติดีมีความกรุบคือมันเป็นกะเพราแบบแห้งๆครับถ้าคนที่ชอบกะเพราแห้งตอบโจทย์ที่สุดกับร้านนี้ แล้วเราไม่ได้มีแค่เมนูเดียวนะดูเราสั่งมาขนาดนี้ กินหมดหรือเปล่าวันนี้ อี พี แรกเท่าไหร่ อี พี สองจัดเต็มเท่านั้นนะครับ <laughs> Very good ผมจะบรรยายรสชาติให้ฟังว่ามีความหอมของการผัดกินเข้าไปรสชาติจะมีความกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับนี่ ผมบอกแค่นี้นะ ต้องห้ามพลาดในการสั่งเมนูมักกะโรนีนะครับ ยอด
ข้าวแบบเรียงเม็ดสวยมาก
เหมือนข้าวที่อยู่ในทุ่งนา ที่กำลังเป็นรวง
มาแล้ว
หมายถึง
ออกทะเล
<laughs> เหรออืมกินดี
ต้องมากินอะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ
จะหมดแล้วอืม หมดไปแล้วหนึ่งจานก็
แล้วกินไง อย่า
ก็ทุกคนอ่ะ
อย่าช้าดิอย่าช้า
มันก็
รอบอย่าตกรอบอย่าตก
มันก็หนักอยู่เหมือนกัน <laughs> อร่อยอร่อยทุกทุกเมนู โอ้โห
จะหมดแล้วครับ แน่นสุด
จะหมดแล้ว เออเห
ๆบอกเลย เดี๋ยวผมจะเป็นคู่แข่งของคุณ อีทอีทแหลก
น่า ชื่ออะไรพี่
สิงโตตัวยับอะไรเนี่ย
อ้า กลางเหลือเกิน
อิ่มแล้ว
<laughs> อิ่มเหมือนกันพี่ ก็อาหารค่อนข้างที่จะเยอะนะเมื่อกี้แต่เราก็กินหมดนะเพราะว่าความอร่อย
ครับ
ชาวดาวอังคารทุกท่านที่อยากมากินอ่ะการันตีแล้วจากเราชาวโบ๊ะบ๊ะ
ชื่อร้านอะไรเอาอีกที
ร้านถูกใจพี่อยากรู้ไหมค่าเสียหายเราวันนี้จะเท่าไหร่
คิดเงินเลย
ไป ครับค่าเสียหายของเราวันนี้
สองร้อยสิบห้าบาทเนี่ย
เอา เอาเดี๋ยว
ถูกมากนะถูกนะ
คุ้มคุ้มคุ้มก็วันนี้นะครับเป็นเวลาสมควรของพวกเราแล้ว
ครับ
ก็ อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะครับ โปรดติดตามและกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยครับ กับชาวโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะของเรานะครับสำหรับวันนี้ อี พี ที่สองขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าผมมิกกี้และ
อ่า พี่ปิ่นโตครับ
ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดี สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ